สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเปิดไพ่อัปเดตกันนะคะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ หลังจากนี้คืออะไรนะคะ มาดูกันค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ พลังงานของคุณที่เข้าชมคลิปนี้นะคะ อะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ ไพ่ใบแรกค่ะ Intuition ปรีชาชาญ ไพ่ใบนี้เกี่ยวข้องกับ Inner Knowing นะคะ การรับรู้ภายใน Broken จิตใจที่แตกสลาย ความอกหักเสียใจ ความเศร้าความสูญเสีย และ Healing ค่ะ การเยียวยารักษา เอาล่ะนะคะ ที่ผ่านมาหากคุณมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่ทำให้เจ็บปวดนะ ในตอนนี้ดูเหมือนกับว่าจะเป็นเวลาของการเยียวยารักษาแล้ว คุณผ่านช่วงเวลานั้นมานะคะ จนตอนนี้คุณมีปรีชาชาญ Inner Knowing ค่ะ คุณเชื่อได้ Higher Self ของคุณนะ คุณเชื่อพลังงานภายในของคุณได้เลยนะคะ คุณผ่านสิ่งต่างๆเหล่านั้นไปแล้ว หลังจากนี้ไปอะไรก็แล้วแต่ที่ควรจะเป็นของคุณ หลังจากการที่คุณได้ตื่นรู้ คุณจะได้รับการเยียวยา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของคุณจะกลับมาเป็นของคุณค่ะ นะคะ Pain ความเจ็บปวดเสียใจ และ running นะคะ พลังงานของการวิ่งหนีนะ หรือคนที่หายไป ใต้สำรับ return ค่ะ แน่นอน สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณหลังจากนี้นะคะ หลังจากที่คุณผ่านความเจ็บปวดนะ แตกสลาย เจ็บช้ำปวดร้าวนะ คนที่วิ่งหายไปหรือคนที่พยายามจะวิ่งหนีคุณนะคะ แม้กระทั่งเนี่ยค่ะ ไพ่ disappearing เนาะ นะคะ คนที่หายไปสุดท้ายค่ะ ใต้สำรับบอกว่านี่แหละ กำลังจะกลับมานะคะ เขากำลังจะหวนคืนกลับมา running แล้วก็ return นะ ไพ่กำลังสื่อสารถึงความสัมพันธ์ที่ก่อนหน้านี้มีประเด็นกันนะคะ คุณอาจจะอยู่ในจุดที่ยังไม่เข้าใจในความสัมพันธ์ จนวันนี้ความเจ็บปวด ความเจ็บช้ำ หัวใจที่แตกสลายทำให้คุณได้ตื่นรู้ว่าไม่มีอะไรเลยที่คุณจะสามารถรักษาไว้ได้ ไม่มีอะไรที่คาดหวังได้นอกเหนือจากตัวคุณเองนะคะ ดูจากพลังงานนะ healing นะคะ ในไพ่เนี่ยเป็นพลังงานของคนคนเดียวที่ยืนอยู่ นั่นแปลว่าคุณผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นมาคนเดียวนะ จนตอนนี้คุณน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงภายในนะคะ healing จนคุณ release ได้ ปลดปล่อยและปล่อยวางนะ เอาล่ะค่ะ คนที่เคยวิ่งหนีกำลังจะหวนคืนกลับมาในชีวิตของคุณ ไพ่ของการ return นะ เรามาดูกันค่ะว่าไพ่ทาโร่นั้นอยากบอกอะไร ใช้ไพ่ทาโร่สำหรับนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณในตอนนี้ ไพ่อยากสื่อสารอะไรเพิ่มเติม หัวข้อในวันนี้น่าจะเป็นในเรื่องราวของความรักที่ มีประเด็นแล้วการหวนคืนกลับนะนะคะ อืม คุณไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้วนะคะ หากมีการหวนคืนกลับมาได้ในช่วงเวลาที่คุณเยียวยาตัวเองแล้วภายในเติบโตตื่นรู้เนี่ย รับรองเลยนะคะว่าหลังจากนี้คุณจะเข้าใจความรักมากขึ้น นะคะ เข้าใจว่าบางครั้งความรักที่ดีไม่จำเป็นต้องไปวิ่งตาม นะ หากคนคนนึงนะเขาพยายามจะวิ่งหนีคุณ นะคะ ขอให้คุณหยุดเลยนะ หยุดวิ่งไล่ตามเขานะคะ ถอยออกมาหนึ่งก้าว บางครั้งคุณจะต้องทำแบบนั้น ถอยออกมาจากคนที่คุณรักเพื่อดูว่าคนคนนั้นรักคุณจริงหรือเปล่า นะคะ แล้วนี่แหละค่ะ ผลตอบรับนะ กำลังจะหวนคืนกลับนะคะ อ่ะ มาดูกันที่ไพ่ใบแรกเลยค่ะ ไพ่สามไม้เท้า รอคอยการติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะ ไพ่ใบนี้มีคนรอคอยข้อความอยู่นะ ห้าถ้วยค่ะ ความรู้สึกผิด เจ็บช้ำ เสียใจ รู้สึกพลาดกับอดีตนะ จมปลักกับอดีตนะคะ มีคนที่เขารู้สึกผิดกับคุณ ในตอนนี้รอคอยข้อความ อยากจะสื่อสาร อยากจะพูดคุยกับคุณนะคะ สองถ้วยยังตั้งอยู่ ยังมีความรักอยู่ เจ็ดดาบค่ะ สิ่งที่ซ่อนเร้นแอบแฝงนะคะ สิบไม้เท้า สิบไม้เท้าคือความหนักเหนื่อยนะ ที่ผ่านมาเนี่ย พลังงานตัวคุณนะคะ เป็นเดอะแบก คุณแบกความสัมพันธ์นี้มาตลอด ทั้งๆที่ความสัมพันธ์เป็นเรื่องของคนสองคน แต่ดูเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ถาโถมมาที่คุณ สุมมาที่คุณนะคะ ความสัมพันธ์นี้คุณแบกไว้นะ บนบ่าคุณคนเดียวเลยนะคะ คนรักของคุณเขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรเพื่อคุณเลยนะ ไม่ได้พยายามทำอะไรให้คุณเห็นเลยนะคะเนี่ยนะ สองดาบการตัดสินใจค่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะที่คุณจะต้องตัดสินใจ และ King of Swords พลังงานนี้นะ ราชาดาบค่ะนะ คนรักของคุณที่ผ่านมาเป็นคนที่เย็นชามากๆนะคะ เขาอาจจะไม่ได้มองเป้าหมายเป็นความรัก ซะทีเดียวนะคะ อาจจะมีเรื่องอื่นๆที่ทำให้เขาต้องไปโฟกัสหรือว่ามุ่งมั่นตั้งใจทำนะ พลังงานราชาดาบเป็นราชาที่มุ่งมั่นนะคะ นี่ไงเรื่องของความสำเร็จ หกไม้เท้าค่ะนะ ความสำเร็จและชัยชนะ อืม อัศวินถือถ้วย ความสัมพันธ์นี้ดูเหมือนกับจะพัฒนาไปอย่างเชื่องช้า นะคะ อืม คุณอาจจะได้คุยกันน้อยลงนะ หรือแทบจะไม่ได้คุยกันเลย นะคะ ด้วยความที่มีงานหนัก อาจจะทำให้คุณน้อยใจกับพฤติกรรมของเขา นะคะ แต่ไพ่ออกมาบอกแล้วเนี่ย Knight of Cups การขอความรักการตามง้อ พลังงานของอัศวินถ้วยนะ เขาจะง้อแน่นอน แต่ว่าอาจจะช้านิดหนึ่งนะคะ ช้านิดหนึ่ง หกดาบค่ะ การเดินทาง คนทางไกล มีคนทางไกลอยากเดินทางมาหาคุณนะคะ The World แน่นอน Long Distance Love รักทางไกลนะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับโลกออนไลน์นะคะ The World นะ เอาละค่ะ ไพ่ที่ออกมาสื่อสารเนี่ยกำลังจะบอกถึงพลังงานความรักความสัมพันธ์ที่ ไม่ค่อยจะสมดุลเท่าไหร่นะ พลังงานฝ่ายชายนะคะ เป็นลักษณะของ คนที่ นิ่งเฉย เย็นชานะ ความสัมพันธ์ของคุณ เดินทางไปอย่างเชื่องช้านะคะ ความสัมพันธ์ที่ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ดูช้ามากๆนะ บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้นะคะ บางครั้งคุณน้อยใจเขา ในขณะที่เขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำ อืม นะ แบบนั้นเลยนะคะ คุณรอข้อความจากเขา อีกทั้งเขาก็คงจะ มีเรื่องให้ต้องจัดการต้องทำการงานนะคะ ความสำเร็จต่างๆ อืม เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า หลังจากนี้นะ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ความรักที่ผ่านมาดูเหมือนจะเป็นความรักที่ถูกฟรีซเอาไว้อะ ความรักที่ถูกแช่แข็งเลยนะ แบบนั้นเลยนะคะ มาดูว่าหลังจากนี้จะเป็นเช่นไร สามไม้เท้าค่ะ การรอคอย การสื่อสาร โอ้ King of Cup มาแล้ว พลังงานของราชาถ้วย นะ ผู้ที่เป็นที่รัก คนคนนี้เขารักคุณนะคะ ภายนอกนั้นอาจจะแสดงออกมาเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ภายในเนี่ยรักคุณ จิตวิญญาณเขารักคุณ สามเหรียญค่ะ การวางแผน สร้างครอบครัว สร้างอนาคต และ Justice ไพ่ของชาวตุล ลัคนาราศีตุลนะคะ การทำในสิ่งที่ถูกต้อง นะ คนรักของคุณเขาอยากให้คุณรู้นะคะว่าทุกๆก้าวเดินของเขานะ ถึงก่อนหน้านี้คุณจะไม่รู้ว่าเขาทำอะไรบ้างในความสัมพันธ์นะคะ แต่เขาอยากให้คุณรู้ว่าคนคนนี้เนี่ยนะ เขาตั้งใจนะคะ ที่จะวางแผนอนาคตร่วมกันกับคุณ และ Justice คือการทำให้ถูกต้อง นะ สิ่งที่เขาปรารถนาเลยเนี่ย มองว่าเป็นเรื่องของความสำเร็จ นะคะ แล้วก็เนี่ย Justice เนาะ ทำให้ถูกต้องนะคะ อืม การตัดสินใจสุดท้ายนะ เนี่ย the last นะคะ the last judgment ก็คือการตัดสินใจที่ ที่ถูกต้องยุติธรรมเท่าเทียม ห้าถ้วยค่ะ แปดเหรียญ การสานต่อความสัมพันธ์ การไปต่อ และสี่ไม้เท้า ไพ่ของการแต่งงาน การลงเอยนะคะ เป็นไพ่เกี่ยวข้องกับ Twin Flames นะ เอาละค่ะ อาจจะมีช่วงเวลาก่อนหน้านี้ที่พฤติกรรมของเขาทำให้คุณน้อยใจนะ แต่ดูเหมือนกับว่าคุณเชื่อมั่นในความสัมพันธ์นี้ ถึงคุณจะน้อยใจแต่เห็นไหมว่าความรักยังอยู่ ยังคงอยู่นะคะ นะ แปดเหรียญการสานต่อความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่จะได้พัฒนายกระดับขึ้นไป กลายเป็นการแต่งงานนะคะ คุณมีเกณฑ์มากๆเลยนะ คนรักของคุณในตอนนี้นะคะ หากเขา เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เรื่องพฤติกรรม หันมาเอาอกเอาใจคุณมากขึ้นนะคะ จากคนที่เคยเย็นชา คุณรู้ไหมว่าความอดทนของคุณนั้นไม่เคยสูญเปล่านะคะ และหกถ้วยใช่เลย พลังงานไพ่หกถ้วย พลังงานความรักเก่าหวนคืนกลับนะคะ คนรักเก่าคนเดิมนะ คนเก่าตั้งแต่อดีตชาตินะคะ หกถ้วย หกถ้วยแล้วสี่ไม้เท้าเนี่ย เป็น soul connection เป็นความรักที่มีความเชื่อมโยงกันนะคะ เอาล่ะ หกถ้วย ไพ่การหวนคืนกลับ หลังจากนี้ไปเดี๋ยวคุณจะได้เห็นพฤติกรรมของเขามีการเปลี่ยนแปลง หลังจากที่เขาตัดสินใจนะ ได้แล้ว จากพลังงานคนที่เคยนิ่งเฉยเย็นชากับคุณ ทำให้คุณน้อยใจบ่อยๆนะคะ คนที่เคยให้คุณเป็นเดอะแบกในความสัมพันธ์ และเขาก็พัฒนาความสัมพันธ์นี้ไปอย่างช้ามากๆ หลังจากนี้ไปนะ คุณจะได้เห็นความรักที่เขามีต่อคุณ คนคนนี้รักคุณหมดหัวใจ ล้นใจเลยนะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ คุณจะเห็นตัวเขานั้นแสดงความรักให้กับคุณมากขึ้น อืม เขาจะแสดงตัวตนที่แท้จริงที่เขาเป็นให้คุณได้เห็นนะคะ นะคะ นะ คนคนนี้เป็นคนที่รักใครแล้วรักจริง มุ่งมั่นตั้งใจแล้วมีเมตตากรุณาเป็นคนที่ใจดี เจ็ดดาบ สิบเหรียญนะ สิ่งที่มุ่งหวังค่ะคือความสำเร็จและการเงินที่มั่นคง ชีวิตที่อุดมสมบูรณ์นะคะ คุณอาจจะไม่รู้เลยนะว่าเบื้องหลังเขาทำอะไรบ้าง แต่สิ่งที่เขาปรารถนากับคุณเนี่ยนะคะ เนี่ย คือการลงเอยเป็นครอบครัวแล้วดูแลคุณได้อย่างดีนะ อืม สิ่งที่ซ่อนไว้นะคะ สิ่งที่คุณคิดว่าเขาซ่อนอะไรคุณไว้ นั่นคือการที่เขาทำทุกอย่างเลย เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์นี้ประสบความสำเร็จนะ เบื้องลึกเบื้องหลังคือคนคนนี้ทุ่มเทอย่างมากเลยค่ะ เพื่อคุณนะคะ ราชินีเหรียญนี่ไง เขาตระหนักรู้ถึงคุณค่าในตัวคุณ เขาต้องการดูแลคุณให้ดี ปฏิบัติกับคุณให้ดี ให้คู่ควรกับคุณค่าของคุณค่ะ และสิบถ้วย โอ้ แน่นอน และนี่คือสิ่งที่ถูกอำพรางไว้นะคะ คนรักของคุณเตรียมจะเซอร์ไพรส์คุณค่ะ นะ เขากำลังจะหวนกลับคืนมาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง แต่กลับมาแบบที่เปลี่ยนไปเลย พลิกเปลี่ยนไปเลยนะคะ จากคนที่เคยนิ่งเฉยเย็นชา ไม่พูดไม่บอกอะไรกับคุณ ดูเหมือนจะมีความลับปิดบังซับซ้อนอะไรต่างๆนานา แต่ที่แท้แล้วเบื้องหลัง คนคนนี้ทำงานหนักมากนะคะ นะ เขามีความตั้งใจที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ประสบความสำเร็จ มีการแต่งงานเกิดขึ้น สิบเหรียญ สิบไม้เท้า แล้วก็ สิบถ้วยดูสิคะ เขามุ่งมั่นตั้งใจกับความสัมพันธ์นี้มากๆจริงๆ แล้วคุณคือหนึ่งเดียวของเขาค่ะ คือ the one คือหนึ่งเดียวในหัวใจราชินีเหรียญ สิ่งที่เขาต้องการจากคุณในตอนนี้นะคะ คือการเป็นครอบครัวนะ อยู่กันไปจนแก่เฒ่า อืม สิ่งที่ซ่อนไว้ นั่นก็คือการที่เขาทำทุกอย่างเพื่อให้ชีวิตไปสู่จุดที่มีความมั่นคงนะ และจะสามารถดูแลคุณได้นะคะ สิบไม้เท้าค่ะ สเตรงไพ่ของชาวสิงห์ ความมั่นคง จิตใจเข้มแข็งนะคะ สี่ถ้วย ถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องเลือกนะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่รักคนได้ยาก แต่เมื่อรักแล้วจริงใจ ช่วงก่อนหน้านี้เขาอาจจะดูใจคุณ เป็นลักษณะของคนที่นิ่งเฉย แล้วทำ ทำงานอยู่เบื้องหลัง แล้วรอดูสถานการณ์ไพ่สี่ถ้วย คนคนนี้จริงๆเลือกใครก็ได้ เมื่อเวลาเขาพร้อมแล้ว ใครที่อยู่กับเขาจนถึงสุดท้าย นั่นแหละค่ะ คือคนที่เขาจะเลือกนะคะ แล้วตอนนี้มาถึงจุดที่เขามองเห็นแล้วนะ คนคนนี้มองเห็นทุกอย่างได้ชัดเจนแล้วว่าใครคือคนที่เขาต้องการ นั่นคือคุณนะคะ แปดถ้วยค่ะ หลังจากนี้ไปนะคะ หากที่ผ่านมาคนคนนี้นะ ดูจะละล้าละลัง ลังเลไม่เลือกอะไรสักอย่างหนึ่ง สุดท้ายหลังจากนี้ไปนะคะ เขาจะหันหลังออกมา จากทุกๆความสัมพันธ์ที่ไม่ตอบโจทย์ แล้วเลือกเพียงหนึ่งเดียวค่ะนะคะ หนึ่งเดียวนะ คนเดียวที่อยู่เคียงข้างเขาเสมอมา เป็นคนที่มีความตระหนักรู้ถึงคุณค่าในตัวเองนะ ราชินีเหรียญนะคะ แล้วสเตรงเนี่ย จิตใจก็มั่นคงด้วยนะคะ อืม ก่อนหน้านี้คนคนนี้อาจจะดูเชื่องช้า ดูไม่มีเป้าหมายในความสัมพันธ์ เขาอาจจะไม่ได้บอกคุณทุกอย่าง อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า รอแล้วได้อะไร คุณอาจจะหันหลังมาจากเขาเนี่ยนะ แปดถ้วยนะคะ หันหลังออกมาเลือกที่จะ move on แล้วเมื่อนั้นแหละค่ะ เมื่อคุณหันหลังกลับมาเยียวยาตัวเองนะคะ คนคนนี้เกิดการตื่นรู้เลยเนี่ย inner knowing และหกถ้วยการหวนคืนกลับนะคะ คุณจะเห็นเขาในอีกเวอร์ชันหนึ่งที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนนะ อืม เดี๋ยวเขาจะแสดงความรักให้คุณเห็นค่ะนะคะ สองดาบ สี่เหรียญ ความหวงแหน เห็นไหมคะ นะ คนคนนี้หวงแหนความสัมพันธ์นี้มากๆ ราชินีดาบค่ะ แล้วคุณกับเขาก็เป็นคู่กันนะ ที่แท้แล้วนะคะ ความสัมพันธ์นี้เนี่ย คุณทั้งคู่เนี่ย ต่างคนต่างมีทัศนคติไปในทิศทางเดียวกัน แต่การแสดงออกนะคะ อาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่เข้าใจว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปทิศทางใด รักหรือเปล่า รักหรือไม่รักที่ทำนั้นคืออะไรนะ เกิดความน้อยใจเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงก่อนหน้านี้ แต่พลังงานของคุณนะนะคะ เป็นพลังงานของคนที่เข้มแข็งมากๆ ราชินีดาบคือราชินีที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวกล้าหาญและมั่นคงนะคะ คุณกับเขาเป็นคู่ที่มีศีลเสมอกัน เข้าอกเข้าใจกัน เป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดนะคะและเก้าเหรียญ ความอุดมสมบูรณ์ พลังงานเฟมินีน เป็นคนที่มีความเพียบพร้อมในตัวเอง คุณตระหนักรู้ถึงคุณค่าในตัวเอง แล้วคุณก็อยู่ในจุดที่สามารถรอได้ รอแต่ไม่ได้ไปวิ่งตาม รอแบบที่คุณใช้ ความคิดพิจารณามองไปยังภาพกว้างๆไกลๆ นะคะ ดูเหมือนคุณเชื่อใจเขาอยู่แหละนะ คุณเชื่อใจว่าคนคนนี้เนี่ย จะต้องมีศักยภาพบางอย่างที่ทำให้คุณมองเห็นถึงอนาคต แต่อาจจะมีช่วงเวลาบ้างบางครั้งที่ คนคนนี้ทำให้คุณน้อยใจนะคะ ด้วยความเย็นชาของเขาความนิ่งเฉย หรือว่าบางครั้งที่ดูเหมือนเขามีความลับไม่บอกคุณนะคะ แต่พลังงานนี้เนี่ยนะ นะ คุณมีความ independent ในตัวเอง นะคะ คนรักของคุณเนี่ยนะ เขามองเห็นนะคะ ถึงความแข็งแกร่งภายในที่คุณมี ดังนั้นแล้วใช่เลยคุณเลยค่ะนะคะ คุณเป็นคนที่มีจิตใจที่หนักแน่น แล้วนี่แหละที่จะทำให้คุณและเขาเนี่ยนะคะ สุดท้ายได้ return กลับมาหากันอีกครั้งหนึ่ง แต่กลับมาคราวนี้จะเป็นการกลับมาที่ เสริมสร้างความรักที่มั่นคง เข้มแข็งยิ่งขึ้น รักของคุณกำลังจะถูกยกระดับขึ้นไปนะคะ ความรักกำลังจะถูกพัฒนาขึ้นนะคะ King of Swords เด็กถือดาบค่ะ จากราชากลายมาเป็นเด็กแล้วนะคะ เขาลดพลังงานลง นะ และ Hierophant ไพ่ของชาวพฤษภค่ะ หลังจากนี้ไป คนรักของคุณเขาจะยอมคุณมากขึ้น เขาจะเปิดเผยใจที่มีต่อคุณมากขึ้นนะคะ สิ่งใดที่คุณเคยคิดว่าคุณเข้าหาเขายากเหลือเกิน ดูเขาไม่เปิดใจกับคุณเลย ทำให้คุณ น้อยใจนะคะ สับสนในคุณค่าของตนเองนะ หลังจากนี้ไปนะคะ commitment มาแน่นอน เมื่อคนคนนี้เขารัก เขารักเต็มที่เลย เขา commitment แบบ fully เลยอะค่ะ นะคะ เออ Hierophant คือไพ่ของความสัมพันธ์ที่หนักแน่น มั่นคง นะ คุณกำลังจะได้รับ ความสัมพันธ์ที่ผูกมัดชัดเจนนะคะ นะคะ อืม เจ็ดไม้เท้า ความพยายาม เห็นไหมคะ เนี่ยแหละค่ะ นะ คนคนนี้เขาอยากปกป้องคุณนะ แล้วก็เห็นถึงความพยายามของคุณที่ผ่านมานะ พลังงานของคุณเป็นพลังงานของคนที่อยู่ใน เส้นทางที่ถูกต้อง ไพ่พระสังฆราชเนี่ย เป็นไพ่ของคนที่ไม่นอกลู่ไม่นอกทาง นะคะ รักแล้วรักเลยจริงใจชัดเจนนะคะ แล้วก็รักจริงด้วยนะ หกไม้เท้าค่ะ แปดไม้เท้า การสื่อสารนะคะ กำลังจะเกิดการสื่อสารขึ้นนะ Chariot ค่ะ เอาล่ะ ถ้าในตอนนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณนะ กำลังรอคอยนะคะ ในเรื่องของความรักที่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่ผูกมัดมั่นคงนะ หลังจากนี้นะคะ ความสัมพันธ์นี้น่ะ คุณมองเห็นได้แน่นอนว่าเป้าหมายคืออะไร แล้วก็คือความสำเร็จแน่ๆ Chariot นี่คือคุณมาถึงครึ่งทางแล้ว นะ หลังจากนี้ไปคุณจะได้รับ การสื่อสารจากเขานะคะ คุณเป็นคนที่ถูกเลือก แน่นอนเนี่ย ไพ่ของความสำเร็จหกไม้เท้า อัศวินถือถ้วย อืม เด็กถือถ้วยการตามง้อและอัศวินถือเหรียญค่ะ คนคนนี้เขาดูจะเป็นคนที่ทำอะไรแบบพิจารณาเนาะนะคะ พิจารณาก่อนไม่ผลีผลามไม่วู่วามนะคะ ไม่หวือหวา แต่ว่าความรักเขาหนักแน่นแน่นอนนะคะ เก้าถ้วยเห็นไหมพลังงานคุณเสมอกัน มีความอุดมสมบูรณ์เท่าเทียมกันนะคะ เอาล่ะ หลังจากนี้เนี่ยความรักที่คุณค่อยๆพัฒนากันมา ถึงจะมีประเด็นกันบ้าง มีความน้อยใจเกิดขึ้นบ้าง เรื่องความไม่เข้าใจกันในพฤติกรรมนะคะ หลังจากนี้ไปจะมีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงนะ หากอยู่ไกลกัน เขาจะเดินทางมาหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ นะ คนคนนี้มีแพลนจะเดินทางมาหาคุณนะ หกดาบค่ะ ราชินีถ้วย นี่ไง เห็นไหม คู่กันกับราชาถ้วย เขารักคุณ คุณก็รักเขา ต่างคนต่างก็รักกัน หนึ่งดาบความชัดเจน แน่นอนค่ะ สิ่งที่คุณกำลังจะได้นะคะ คือ คอมมิตเมนต์ ที่ชัดเจน และเขาจะมาหาคุณ หลังจากนี้ไปเมื่อคนคนนี้เขาตัดสินใจแล้วเขาจะไม่ช้าเลย เมื่อเขาตัดสินใจเด็ดขาดแล้วว่าเป็นคุณ ยังไงก็เลือกคุณ เขาจะไม่ช้าอีกต่อไป ก่อนหน้านี้ดูจะเป็นความสัมพันธ์ที่ช้ามากๆ คุณรอคอยคนคนนี้มาจนคุณคลานที่จะรอ จนบางครั้งใจคุณฝ่อแล้ว อยากหันหลังออกมาแล้ว น้อยใจเสียใจ แต่คุณก็ยังมีความเข้มแข็งแล้ว แล้วเนี่ยรอนะคะ เบื่อหน่ายแต่ยังไง แต่ก็รออยู่อย่างนี้นะคะ สุดท้ายนี่แหละ เมื่อคนคนนี้ตระหนักรู้นะคะ ตื่นรู้ถึงความรักที่คุณมีให้ความอดทนที่คุณพยายามมาตลอด เขาจะไม่ช้าอีกเลยนะ เขาจะพัฒนาแล้วเข้ามาแบบจู่โจมเลยค่ะ อัศวินดาบนี่ด่วนจีเลยนะ มาอย่างรวดเร็วเลยนะคะ คนคนนี้ไม่ได้มีใคร เขาก็มีแค่คุณ แต่น่าจะเป็นด้วยพฤติกรรมของเขาอะนะ เป็นลักษณะของคนที่ทำอะไรแล้วจะไม่พูด จะทำนะคะ จะทำจนสำเร็จ แล้วพอถึงวันที่เขาสำเร็จแล้วเนี่ย เขาจึงจะเดินหน้าความสัมพันธ์แบบเต็มที่เต็มกำลังนะคะ เป็นเช่นนั้น The World ค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ และ Devil ไพ่ของชาวมังกร คนคนนี้มีความปรารถนาคุณมากๆนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องความรัก แต่เป็นเรื่องของความเสน่หา ความปรารถนา Knight of Wands นี่ไงเห็นไหมคะ หลังจากนี้ไม่ช้าเลยนะ อัศวินถือไม้เท้าและอัศวินถือดาบเนี่ย ทุกอย่างจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ และการเริ่มต้นใหม่กำลังมาถึง ความรักที่คุณรอคอยมาเนิ่นนานแสนนานนะคะ ความพยายามของคุณนั้นไม่สูญเปล่า และใต้สำรับค่ะ สองถ้วย คู่แท้ Soul Connection แน่นอน พลังงานของคุณดีมากๆ เหมือนกับว่าหลังจากนี้ไปนะคะ อะไรที่เคยไม่สมดุล จะกลับมาสมดุล สิ่งใดที่คุณรอคอย หลังจากนี้คุณจะได้เห็นการกระทำของเขาเปลี่ยนแปลงไป เขาจะใส่ใจคุณมากขึ้น เขาจะเอาอกเอาใจดูแล take care คุณ ให้เท่ากับคุณค่าที่คุณควรจะได้รับนะ เขาตระหนักรู้ถึงคุณค่าในตัวคุณแล้วนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่ Oracle อยากบอกอะไรเพิ่มเติมกับความรักความสัมพันธ์นี้ของคุณและเขา Confused ช่วงเวลาที่เขาสับสนนะคะนะคะ ทุกคนต่างประสบกับความสับสนนะ สุดท้ายในตอนนี้นะนะ มองว่าเขากำลังอยู่ในจุดที่ต้องยอมจำนนต่อความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ ก่อนหน้านี้ที่เขานิ่งเฉย เขาเย็นชา เขาไม่ได้พัฒนา ไม่ได้ยกระดับอะไรของความสัมพันธ์ เพราะว่าเขาสับสนกับความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ นะคะ trust คุณต้องมีความไว้วางใจในความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์จึงจะเจริญรุ่งเรืองได้ แล้วขอให้คุณเชื่อมั่นค่ะ นะคะ เชื่อมั่นในความรักนี้ของคุณนะ ไพ่ใบนี้คือเขาวงกต แม้ว่าคุณจะรู้สึกหลงทาง แต่ยังมีทางผ่านอยู่เสมอนะคะ มีทางออกเสมอ Rejoice โอบรับความสัมพันธ์อันเปลี่ยนไปด้วยความรักที่คุณจะชื่นชมและยินดี Admirer ค่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คนคนนี้เนี่ยเขาจะคิดถึงสิ่งที่ดีที่คุณเคยทำให้เขา สิ่งที่คุณเคยชื่นชม สิ่งที่เขาชื่นชอบในตัวของคุณนะนะคะ มีการทบทวนนะ และ โอ้ เซอร์ไพรส์ค่ะ แน่นอน เซอร์ไพรส์แน่ๆ คุณจะได้เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ตัวตนของเขาที่แท้จริงภายในนั้นน่ะ จริงๆแล้วเขาเป็น King of Cup นะ เป็นคนที่เวลารักแล้วเนี่ย รักแบบ Daddy Sugar เลยนะคะ แบบหวานเลยนะ คนคนนี้นะคะ พฤติกรรมเขาน่าจะมีความย้อนแย้ง เพราะว่าเขาสับสนในช่วงแรก เขาเลยนิ่งเฉยเย็นชากับคุณ พัฒนาความรักไปแบบเหมือนคล้ายๆเต่าคลานเลยนะคะ แต่เพราะเหตุนี้แหละ ที่ทำให้เขาเห็นถึงความหนักแน่น ความเข้มแข็ง แล้วก็การอดทนรอคอยของคุณ เขาเห็นถึงความ ความพยายามของคุณนะคะ ความรักที่มีหลังจากนี้เนี่ย จะเป็นฝั่ง มัสคิลีน ที่ทุ่มเทเพื่อคุณบ้างแล้วนะคะ หลังจากนี้ไปสิ่งที่คุณรอคอยมา เดี๋ยวคุณจะได้เห็นเขาอีกในเวอร์ชันหนึ่งนะ แบบชัดเจนนะคะ ความรักที่เขามีกับคุณ เขาจะแสดงออกมาแบบที่ พร้อมที่จะเสนอความรักให้กับคุณแบบไม่ต้อง อายใครแล้ว ไม่ต้องเกรงใจอะไรอีกต่อไปนะคะ เพราะดูท่าทางแล้วคนคนนี้นะ เขาศึกษาคุณนะคะ ทุกอย่างที่ช้า เพราะว่าเขาศึกษาคุณ เขาเรียนรู้คุณนะ พลังงานไพ่ The Hierophant เนี่ย คนคนนี้นะ เขาอาจจะเป็นคนที่หัวโบราณอะ เป็นคนที่อนุรักษ์นิยมนะคะ อาจจะชอบอะไรที่ไม่หวือหวานะคะ ทุกอย่างก็เลยเป็นไปอย่าง ช้าๆทีละสเต็ป นะ แล้วตอนนี้เขาเห็นแล้วว่าคุณคือเพชรแท้ rare item นะคะ คุณไม่ใช่อะไรที่ฉาบฉวย ไม่ใช่อะไรที่เกิดขึ้นมาปุ๊บปั๊บแล้วก็จบลง ไม่ใช่ผิวเผินน่ะนะคะ คุณคือของจริงเลย นะ แล้วตอนนี้รักที่เขามีต่อคุณนะคะ แน่นอนว่ามั่นคงนะ สิบเหรียญสิบถ้วย ยังไงก็แล้วแต่เป็นคุณแน่นอน คุณคือคนที่ถูกเลือก หลังจากนี้การเปลี่ยนแปลงคุณจะเห็นความรักที่เขามีต่อคุณค่ะ ความรักล้นใจเลยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าไพ่ Angel อยากบอกอะไรเพิ่มเติมกับความรักความสัมพันธ์นี้ของคุณและเขาค่ะ ความซื่อสัตย์เป็นสิ่งสำคัญ พูดด้วยความรักและความจริง ฝึกความเห็นอกเห็นใจ มองสิ่งต่างๆจากมุมมองใหม่ ปาฏิหาริย์และการขอพร ทุกสิ่งมีของขวัญ และมองดูความแข็งแกร่งภายในของคุณ คุณแข็งแกร่งกว่าที่คุณจะตระหนักรู้ได้นะคะ โอเคค่ะ ยินดีด้วยนะคะ กับคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ นี่เป็นพลังงานของคุณนะคะ ใช่เลยแน่นอน แล้วก็ความเข้มแข็งความอดทนของคุณ ความพยายามที่ผ่านมา ทุกอย่างจะไม่เสียเปล่า หลังจากนี้คุณจะได้รับการเยียวยารักษาจากคนที่เคยนิ่งเฉยเย็นชากับคุณ คนที่เคยวิ่งหนีคุณ คนที่เคยทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ นะคะ หลังจากนี้คุณจะได้รับการเยียวยาทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติดังเดิม คุณจะได้รับความรักเต็มที่จากคนคนนี้เนี่ยแหละค่ะนะคะ หากใครมีสถานการณ์ที่ตรงกัน แล้วคุณไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรละกับความสัมพันธ์นี้ เน็ตอนาถใจ ไม่รู้ว่าจะต้องไปในทิศทางใดนะคะ แต่ยังอยากจะรักษาความสัมพันธ์นี้อยู่ และอยากจะรู้ว่าอนาคตเนี่ย คนคนนี้จะเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณได้จริงหรือเปล่า คลิกมาเลยนะ ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ แล้วเรามาอัปเดตกันว่าความรักของคุณเนี่ยนะ สุดท้ายปลายทางแล้วคนคนนี้จะเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณได้ มากน้อยแค่ไหน แล้วระยะเวลาเท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นดวงส่วนตัวจะ confirm ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่สำหรับคลิปนี้เชื่อเลยนะคะ ว่าคุณที่ประสบกับเหตุการณ์เช่นนี้อยู่ ไม่ช้าก็เร็วนะคะ ทุกสิ่งที่คุณอดทนมา ความพยายามต่างๆนะคะ ความรักที่คุณมีให้ คนคนนี้เขามองเห็น เพียงแค่เขาอยู่ในช่วงของการดูใจคุณ นะคะ เมื่อถึงวันนั้น ถึงเวลาที่เขายอมรับใจตัวเอง มั่นใจได้เลยค่ะว่าคุณจะเป็นรักสุดท้าย อยู่กันไปจนแก่เฒ่าเลย อยู่กับเขาไปเนี่ยนะคะ กับคนรักของคุณเนี่ยแหละนะคะ อาจจะเป็นพลังงานความรักที่ ต้องอดทนฟันฝ่าอุปสรรคนะ เพราะคนรักของคุณเนี่ยพลังงานเขาเนี่ยนะคะ เป็นคนที่หนักแน่นแล้วก็เข้มแข็งมากๆ จะต้องเจอกับอะไรที่เข้าอกเข้าใจจริงๆอะ ทำให้เขาต้องยอมรับยอมจำนนต่อความรู้สึกจริงๆนะคะนะคะ อืม จึงจะเอาชนะใจเขาได้ แล้วเมื่อคุณได้รับความรักจากเขาไปแล้ว เขาจะให้คุณคนเดียวหมดเลยทั้งใจเลยค่ะ ใจทั้งดวงเลยนะ โอเคนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเรามาอัปเดตกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ